หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวทะเลกันนะครับ
ผมมีที่ขุดทรายมาเลยครับ
หนูมีห่วงยางมาด้วยค่ะ
ไปพี่ตามเราไปเดินแล้วหนุ่มๆดีกว่า อุ้ยอะไรเนี่ย
เบสเดี๋ยวก่อนเบสเดี๋ยวเบสอยู่เฉยๆก่อน ฮะนี่มันระเบิดนี่นะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
เบสเดี๋ยวพ่อขาออก
เฮ้ยขยกขาต้องระเบิดแน่ๆเลยทำไงดีอ่ะเฮ้ยขาออกไม่ได้อ่ะ
เบสนี่มันคือกับระเบิดพวกเราต้องหาคนมาช่วยแล้วเบสเบสรออยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวตามหาคนมาช่วยก่อนแต่อย่าเอาขาออกนะ
โอเค มันจะออกดีอ่ะ
บายบายตอนนี้พี่เบสเจ็บกับระเบิด
ฮะ เจอกับระเบิดเราไปดูกันไหมไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยยามกับระเบิดช่วยด้วยช่วยด้วยยามกับระเบิดใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยใครได้ช่วยด้วยยามกับระเบิดช่วยด้วยพี่ยามกับระเบิดทำยังไงดี
มาแล้ว อ๋อเดี๋ยวหนูลองขุดเอง จานของเด็ก
หยุดก่อนหยุดก่อน มันโดนสายไฟเดี๋ยวระเบิด
อ้าวเราจะทำอย่างไรดีล่ะอ๋อหนูรู้แล้วหนูจะเอาน้ำมาใส่
โอเคเดี๋ยวพี่ลองนี้แหละ
ได้แล้ว ได้แล้วพี่เบสนี่น้ำ
บายลาดเลยบ้าลาดเลยลาดเลย
พี่ไบร์ทอย่าพี่ไบร์ทอย่ามาระเบิดหนูดูจากใน ติ๊กต็อก โอเค เดี๋ยวหนูไปเรียกพ่อแบงก์ก่อนนะ
ฮะเบสเหยียบกับระเบิดเหรอ ฮะเบส เกิดอะไร
เหยียบกับระเบิด
ฮะ เบสเหยียบกับระเบิดของจริงนี่นะ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเบสเอาขาอยู่
เหยียบอยู่ครับ
สลักมันอยู่ตรงนี้เหรอ
จ้าครับ
เอาแล้วแล้วทำยังไงอะ
ตัดสายไฟ
ตัดสายไฟแล้วเส้นไหนอะมันมีหลายเส้นอะอาแบงค์เคยดูในหนังอะถ้าเราตัดสายไฟผิดเส้นอะมันก็จะระเบิดนะจริงๆเอาแล้วทำยังไงอะขุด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  ขุดระเบิดออก ขุดระเบิดทิ้ง
ว้า
ฮะ
ไม่ยอม
ทำไมทำไม
มันจะโดนสายไฟครับ
โอ้อ๋อถ้าเราโดนระเบิดตรงเนี้ยถ้าเราขุดไปอ่ะมันจะระเบิดอีกเหรอ
ใช่
เอาทำยังไงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนอย่าแบงค์ดูในโทรศัพท์ก่อนว่าถ้าเจอระเบิดต้องทำยังไงเฮ้ยนี่บิงเขาบอกว่าให้เราตัดเส้นสีน้ำเงิน โอเค รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอามีดมาตัดก่อนเส้นนี้แหละถ้าเราตัดได้เราก็จะได้รอดโอเคเด็กๆอยู่เป็นเพื่อนพี่เบสก่อนนะ
โอเค บายบาย
ทุกคนได้แล้วนี่ เดี๋ยวเราตัดเลยนะ จะตัดแล้วนะเส้นนี้นะ
อ่ะฮะ
ตัดแล้วนะตัดเลยนะฮะ
อยาอยา
เกิดอะไรขึ้น
ถ้าตัดเส้นสีน้ำเงินแล้วแล้วระเบิดจะระเบิด
ตัดสีน้ำเงินระเบิดเหรอ
ใช่
สีน้ำเงินคือระเบิดพี่เบส ทำยังไงดี
เฮ้ยทุกคนหนีไปหนีไป เร็วเดี๋ยวผมจะสละชีพเอง
ไม่เอาหนูกลัวพี่เบสตายอ่ะ
ไม่เป็นไรออกไปหนีไปเลยหนีไปเลย
ไม่เอาหนู อยากให้พี่เบสกลับบ้านกับหนู รักพี่เบส
พี่แตมหนีไปเลยไม่ต้องมาห่วงผมเอาไปเดี๋ยวนี้เลย
เอ๊ะไปก็ได้ หยอกเล่นหยอกเล่นเราเป็นห่วงนายเราแบบไม่ทิ้งนายหรอก
ตัดให้ขาด
เดี๋ยวตัดตัวตัวตัว
ตัดให้ขาด ตัดให้ขาดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยมันไม่ขาดอ่ะ
ค่ะ
ลอย
มันแค่เป็นรอยอ่ะหูระเบิดนี้มันแก้ยากมาก
ว้ายขาจะหลุดแล้วอ่ะ
ไว้ลองตัดอีก
เออขาจะหลุดแล้ว
ตัดอีก อุ้ย เฮ้ย
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพชรค่อยๆค่อยๆยกขาขึ้น เฮ้ยทุกคน
มาดูระเบิดหน่อย
พวกเรารอดแล้ว
เฮ้ยนี่มันระเบิดปลอมนี่นะเห็นมีดินปืนอยู่ข้างในเลยอ่ะ
ฮะจริงปะเนี่ยของปลอมเหรอ
จริง ของปลอม
ไหน เออ ระเบิดปลอมนี่มันระเบิดกระดาษ
นั่นนี่มันก็คือนาฬิกาปลุก
เฮ้ย นาฬิกาปลุกทั่วๆไปเหรอใครเอาระเบิดเด็กเลยไว้
ไปไปไป
และตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่นน้ำทะเลกันแล้วครับ ว่าไงครับ ใครแกล้งหนู พี่แจมเหรอ เดี๋ยวพ่อจัดเดี๋ยวพ่อจัดการพี่แจมก่อน ไหนคนนี้ใครครับคนนี้ใคร
ไป
ไบร์ทใช่ไบร์ทหรือเปล่า
ใช่
คนนี้ใครครับ
กระดู
การ์ตูนนะครับคนนี้นะครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ แต้มแต้ม แต้มแต้มหรือสแตม นี่คนนี้เบสซี่เป็นกระเทย
ไม่ใช่
อ้าวใช่ป่ะ เบสเฉยๆเหรอเป็นผู้ชายหรือเป็นหรือเป็นกระเทย
ผู้ชายครับ
อ๋อเป็นผู้ชาย
เขาชอบเป็น
ไหนลองยืนสิ อ๋อเป็นผู้ชายจริงๆด้วยโห แล้วดำน้ำได้ไหมครับ ไหนทำยังไงครับโอ้โหดำน้ำโอ้ดำน้ำเป็นด้วย โอ้เดี๋ยวเรามาดูพี่แตมดีกว่าว่าดำน้ำเป็นหรือเปล่า พี่แตมครับดำน้ำได้ไหมครับ หนึ่งสองสาม โอ้โหดำน้ำโอ้แบบไม่ต้องมีแว่นน่ะดำน้ำจับปูจับปูขึ้นมาจับปูขึ้นมาโอ้โห เรามาดูเรามาดูน้องบิงมั่งนี่ทุกคนดูน้องบิงนะน้องบิงก็ดำน้ำเป็นพร้อมไหมครับหนึ่งสองสามโอ้โหดำน้ำเป็นจริงๆด้วยโอ้โหโหเก่งอ่ะ ไหนดูเจ้าไบร์ทนี้ดำน้ำเป็นไหม หนึ่ง หนึ่งสองสาม หูใจไบร์ทดำน้ำนะครับ โอ้ไบร์ทดำน้ำเป็นจริงๆอุ้ยพี่การ์ตูนคนสุดท้ายพี่การ์ตูนดำน้ำเป็นไหมครับจริงเหรอ หนึ่งสองสาม โอ้พี่การ์ตูนก็ดำน้ำเป็นโอ้โหทุกคนดำน้ำเป็นหมดเลยอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โหหนึ่งคนที่หนึ่งขึ้นมาแล้ว คนที่สองขึ้นมาแล้ว คนที่สามขึ้นมาแล้วโอ้คนที่สี่ขึ้นมาแล้วโอ้พี่เบสพี่เบสเป็นผู้ชนะว้าวเบสว้าวเดี๋ยวพ่อแบงค์จะให้ทุกคนหาหอยมาคนละตัวพร้อมไหมครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มได้ใครเจอหอยมาให้พ่อดูเลย นะหาหอยสิเจอไหมเจอหอยไหม ไม่มีอ่ะไม่มี ไหนดูหอยหน่อย คนละหอย โอ้โหเจอไหมครับเจอหอยไหมครับไม่มีใครหาหอยเจอเลย อ๋อต้องไปหาหอยบนโบก เฮ้ย ไว้เจอแล้วคนที่หนึ่ง โอ้หอยหอยหาย หอยจม หุยเจอเปล่า นี่หอยหายไปแล้วอะไบ อันนี้อะไรอันนี้เป็นเศษ ไหนเจอยัง อุ้ยเก่งจังไหนดูสิอุ้ยทุกคนบิงเจอแล้วบิงเจอหอยแล้วบาย